สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องตกปลาทั่วไทยตลกตกปลานะครับ วันนี้ผมก็ได้มาตกปลากันที่เขื่อนแม่กวงนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงที่เข้ามาจากปราสาทงามมานะครับ ทางจะอยู่ข้างบนนะครับ ลงไปข้างล่าง ข้างล่างก็จะเป็นที่ท่าเรือนะครับ ก็ตรงโน้นก็มีนานาเขาตกปลานะครับ เห็นว่าได้อยู่นะครับ เมื่อกี้ผมมาถึงผมไปถาม ก็ได้ไปคุยนะครับ ก็เขาก็บอกว่าได้อยู่ ก็ไม่มีที่ลงก็เลยมาลงตรงนี้นะครับว่า น้ำมันขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าปลาจะกินหรือเปล่า แต่ไม่รู้ว่าข้างล่างนี่มันจะมีไหมหรือเปล่านะครับ น่าจะมีนะ คิดว่ามี โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันนะครับ เพราะว่าเพิ่งตีเบ็ดเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันว่า วันนี้มันจะมีตัวหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็ได้เปลี่ยนอาหารไป 2 ชุดนะครับ ก็กำลังจะเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็ ยังไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ตอนเย็น ที่เขื่อนแม่กวงนะครับ คืนนี้ก็จะอยู่1คืนนะครับ จะลุ้นกลางคืนแล้วก็ พรุ่งนี้เช้านะครับว่า จะมีตัวหรือเปล่านะครับ นะครับ ก็มีนานาเขา ตกปลา ฝั่งโน้นนะครับ แล้วก็ตรงท่าเรือก็มีด้วยนะครับ จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว เราไปลุ้นด้วยกันนะครับว่า มันจะมีตัวหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงแล้วนะครับ ก็ได้เปลี่ยนเหยื่อชุดที่3ไปแล้วนะครับ ก็รอลุ้นกลางคืนดูนะครับ ฝั่งโน้นก็มีนานะเข้ามาตกปลานะครับ แล้วก็ตรงท่าเรือก็มีนะครับ มี นานาเข้ามาตกปลากันเยอะเลยนะครับ ตรงท่าเรือ ก็ตรงนี้ก็มีผมคนเดียวนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันลงเบ็ดไม่ค่อยได้นะครับ ข้างล่างนี่ก็เป็นมายาล่าหมดเลยนะครับ ข้างล่างนี่นะครับ แต่ว่าผม ลองใช้ขอเดียวนะครับ ก็เวลาเปลี่ยนเหยื่อก็ยังไม่ติดตอนะครับ ยังไม่ติดแต่ ชุดนี้ใช้2ขอแล้วนะครับ ใช้2ขอดูว่าจะติดหรือเปล่านะครับ แล้วก็รอลุ้นว่า จะมีปลาเข้าหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้าคืนนี้ถ้า มีปลาเข้าหรือไม่มีก็ จะได้ถ่ายให้นานาได้รับชมนะครับ โอเคนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ สวัสดี ยามเช้าที่เขื่อนแม่กวงนะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับตอนเช้า ก็เมื่อคืนก็ปลาก็ไม่กินนะครับ ตอนกลางคืนปลาไม่กินนะครับ ก็เลย เปลี่ยนเหยื่อ 2-3 รอบนะครับ แต่ว่าปลาไม่กิน ก็เมื่อกี้ก็เพิ่งเปลี่ยนเหยื่ออีกรอบหนึ่งนะครับ ก็รอลุ้นนะครับ รอลุ้นตอนเช้าถึงเที่ยงนะครับว่า ปลาจะเข้าหรือเปล่านะครับ ก็ดูอีกทีหนึ่งว่าถ้าปลา เข้าก็จะอยู่ต่ออีกคืนหนึ่งนะครับ แต่ถ้าปลาไม่เข้าก็น่าจะไม่อยู่แล้วนะครับวันนี้ ก็จะอยู่ประมาณถึงเที่ยงหรือบ่ายนะครับ ก็น่าจะกลับนะครับ ถ้าปลาไม่กิน แต่ตรงนี้นี่ดีอย่างนะครับ ไม่ค่อยติดตอเท่าไหร่นะครับ เวลาเปลี่ยนเหยื่อนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีวี่แววว่าปลาจะกินเลยนะครับ เพราะว่าหมายนี้นี่ ยังไม่มีคนมาตกนะครับ เมื่อวานผมเพิ่งมา ตกนะครับ เมื่อวานเพิ่งมาทำใหม่เลย เพราะส่วนมากนี่เขาจะตกอยู่ตรงท่าเรือนะครับ เขาจะไม่มาตกข้างในนี้ เพราะตรงนี้ก็เมื่อวานก็มา ตกมาทำ แต่ว่าดีอย่างหนึ่งที่ว่านะครับ มันไม่ค่อยติดตอนะครับ เวลาเปลี่ยนเหยื่อ ปลาก็ยังไม่เข้านะครับ ก็คงจะต้องมา <coughs> ตีบ่อยๆนะครับ ให้ปลามันชินกับเหยื่อนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเก็บเบ็ดนะแล้วนะครับ เพราะว่าปลายังไม่กินก็ จะเก็บแล้วก็เดี๋ยว ว่างๆก็ค่อยมา ลงใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ได้เก็บเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้วนะครับ หมายนี้ก็ปลาก็ยังไม่เข้านะครับ เพราะว่ายังไม่เคยมีใครมาลงนะครับ หมายนี้ เพิ่งมาลงเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ไว้ทริปหน้านะครับว่า เราอาจจะได้มาตก หมายนี้อีกนะครับ เพราะว่า ตกให้ดูว่าปลามันจะเข้าหรือเปล่า แต่ว่าหน้าดินไม่มีผลงานนะครับ แต่ว่า ชิงเหลียวมีอยู่นะครับ นี่นะครับ ชิงเหลียว ตกลอยนะครับ ได้ปลาเล็กนะครับ อันนี้คือตกเล่นเฉยๆนะครับ นะครับ เหมือนจะเป็นตะเพียนแดง แล้วก็เหมือนจะเป็นรูปปลาบ้านะครับวันนี้ แล้วก็มี ยี่สกแหวน นะครับ แล้วก็ มันจะเป็นปลาสร้อยนะครับ สีขาวๆ ปลาสร้อยนะครับ หลายชนิดเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ได้หลายตัวอยู่ ก็ได้เอาไปทอดอยู่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ทริปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรอดูทริปหน้านะครับว่า เราจะไปที่ไหนกัน ถ้าไม่มีหมายไปก็น่าจะมา อยู่หมายนี้เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ